โอ้ยเหี้ยพาวขวยเอ้ยโดนฟรีเลยสัตว์
เฮ้ย ทันนะเนี่ย เฮ้ย
เคยหวานได้สักวันต้องฉายเดียว
เฮ้ยถามเพื่อนก่อน ถามเพื่อนก่อน
ขอลงได้ไหม
ขอลงได้ไหมขอลงได้ไหม
ลงเลยลงเลยมีแค่
สวย
เฮ้ยแฟงมานี่ก่อนแฟงมานี่ก่อน มานี่ก่อนมานี่ก่อน
เลข276
บัตรเจี๊ยบบัตรเจี๊ยบที่นี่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 บัตรเจี๊ยบ
เฮ้ยลุงตายไปแล้วเอ้ยตายสอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ที่นี่บัตรเจี๊ยบที่นี่บัตรเจี๊ยบที่นี่บัตรเจี๊ยบตีทำอะไรไม่ได้
ตีแล้ว
พี่ดีสู้ดีกว่าพี่ผมพูดตรงๆนะสู้ดีกว่าพี่ชาย
โอ้พี่ตีสู้ได้แต่เลือกที่จะไม่สู้
ตีได้เลยเยอะเจแล้ว
สไลด์ลงมาสไลด์ลงมาสไลด์ลงมา
ผมว่าศพไปเดียว
โอ้
สไลด์ไม่ได้เว้ยเฮ้ยเป็นไรวะเฮ้ยใครเฮ้ยวะ
เอาเองเลย
ขีมให้บอส
หมดแล้วเลย
อยู่ไหนอะ มาเอาเดี๋ยว
เฮ้ยบัตรเตรียมวุธมันได้เปล่าวะ
อ๋อเออหมดแล้วนี่หว่า
บัตรตีได้เหรอวะ
เขายังไม่ได้งานเลย เขายังไม่ได้งานเลย
แล้วมึงไม่งัดล่ะ
บอกเขาก่อนไหมล่ะพี่
ก่อนเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
ชุบว่าอ๋อมันจบไปแล้วนี่
ไม่มาเลยพี่หมอไม่มาเลย หมอนานอ่ะ หมอมช้า
ไอจุกไล่หมอครับลุง
ไล่อะไรหมอไม่มาสักคนเลย
มึงไปบวกสิตามึงไปบวกดิ
สองพันล้านอยู่ครับลงเราแบบครับ
อ๋อ
เมื่อกี้ผมเห็นมีคนเดิน
ตีตกแบบอีกแล้ววะ
มีคนเดินเตะอาฉีอาชา
ไม่ได้ตกแบบไอจุกมันเอาศพไปนู่น
เอาเหรอ
ไอเวทตัวเซนี่เท่ากับตายเลยใช่ป่ะถ้าบุ้งเอาไม้เคาะหลังเรื่อยๆน่ะ
ใช่ครับ ผมถึงบอกให้สู้ดีกว่าอย่าปล่อยตัว ฝากให้น้องพัดด้วยนะเวท500ได้ครับ
เอาเว้ย
สบายพี่
เอาเลยเอาเลย
เอายังไงแบงค์
เอาละครับเอาละครับ ครับบอส โอ้โหหน้ามือหลังตีนเอ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยแบงค์มันเหี้ยอะไรแบงค์มันเหี้ยอะไร
หน้ามือหลัง
แบงค์เป็นอะไรเนี่ยไอ้สัส
หลังตีนเป็นหน้ามือจริงๆเลยเหรอพี่จุกเนี่ย ไม่ผมก็อะไรจะบอกว่าพี่พัฒนาไงเลย
แล้วเราคุยมึงพูดอะไร
เอ้า
หัวมึงแข็งจัดเลยเอ้ย
บอสจุกเคาะหลังพี่อยู่เลยเมื่อกี้
เออดิรออะไร
ก็โดนขัดอ่ะก็โดนขัดแบบตัวเดิมพันอ่ะ
ต้องหัวจุบเลย
หน้าตีนเป็นหลังมือ
งบ20,000
เอ้ยแบงค์เป็นอะไร
อ้าวถูกเลย
เดี๋ยวรอครับรอผมแนะนำให้รอสักสิ้นปีอ่ะผมว่าราคาอย่างอื่นน่าจะลงแล้วเจนใหม่ๆมันออก แต่20,000ถ้าตัวใหม่นี่
อ้าว
เพราะว่าเขา
อาจจะได้อยู่แต่ว่าตัว
ให้พัดกับแบงค์กับเวส3คนและแบ่งแล้วเขาก็จุดๆเว้นช่วงไว้ได้ยินเสียงอยู่ให้จุกด้วย
ฮะ
อีก50
ไม่น่ามี
ไม่มีแต่เขาบอกโดเนทให้น้องสุพัฒน์เลยเขาบอก
ไม่มี
นี่พี่ได้ยินเสียงอยู่แบบเขาเป็นช่วงอ่ะ
ตัวอ่านดูดิมีไหม
นี่ในโดเนทอ่ะ
แบบเทนมอยู่แทบกระเด็นเลยเมื่อกี้
เสียร้านแดงฟรีเลย เฮ้ย ของเวท
ของเวท200ของจุก20นะ
ได้ครับพี่ผมบอกให้ ขอบคุณครับพี่ พี่จุกเขาดูให้พี่ละ
จริงเหรอ
เขาบอกของเวท200ของจุก20
เว้ย
อ้าวพี่หมิ่นเงินน้อยเหรอพี่จุก
ก็ไม่ได้มีนก็ขอบคุณครับไง
เมื่อกี้คุยเอ้ยเมื่อกี้
ไม่คุยเอ้ยบอกว่าคุยเอ้ย KFC กูแม่งนิ่มหมดแล้ว
อ๋อ
จะกิน KFC แต่ว่า KFC กูมันนิ่ม
อ๋อแล้วไปแล้วไป
แต่ได้เงินแดงเหรอเบนมีเงินแดงปะ
ทำอะไร
จะไปทำเกาะ
โอ้งั้นมึงขอกรอบกูเลข
เออขอเกาะไปแหละ766 83ครับ
พักเขาดูให้เองรวม500เอาเองคนเดียวอ่ะ
โอ้โหขอบคุณครับเสี่ยขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่โอนให้นะ รอก่อน
ครับพี่ไม่เป็นไรครับพี่
ไปซ่อมท่อดีกว่าเผื่อเจอพี่ตีไปไหม
ยังไงก็เจอ
ปูนตกปูน
อ้าว
จกอะไรจกทำไมอ่ะ
ตกแก๊งเรามันไม่พอตอนนี้อะขาดปูน
ไปตกโซนนี่เลยตกไปโซนท่อน้ำเลย
ท่อน้ำไหน
ท่อน้ำ
ดีไม่พอขออภัยผู้ชักใส่
ป๊อปปูล่า
ไม่ได้ใส่ทอง
ตกปูนป๊อปปูล่า
เออตรงที่มันจะวนแบบว่าไปเก็บอ่ะ
แอบมองเธอเมื่อยามรับไหล
เฮ้ยพัด
เฮ้ย
ไอ้ที่มึงดูทีเลยวัยหนุ่มแล้วมึงเอาเลยเหรอ
แต่อยากไปซ่อมท่ออ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูมันวัยหนุ่มมันเข้าเดือนไหนเข้าเดือนนี้เหรอ
ซ่อมหนึ่งท่อ
พฤศจิกายนครับ
เดือนนี้ปะ
ขอแวะซ่อมก่อนละกัน
พฤศจิกายนครับ
เดือนไหนเดือนนี้เหรอ เดือนนี้เดือนอะไรตุลา
เดือนพฤศจิกายนครับ ตี
สวัสดีครับคุณเร็วมาแล้วสวัสดีครับคุณเร็วมาแล้วสวัสดีครับ วัดดีครับคุณเร็วมาแล้ว
อ่ะผมปล่อยวัดนะพี่ตี ผมปล่อยวัดนะพี่ตี
ครับปล่อยวัดปล่อย
พี่จุก
เอาพี่จุก
สอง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 ไอพี่จุกโชว์
สองสองได้ไหมอุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวปิดก่อน
ไว้ก่อนพี่ตี
พี่ตีเอาพวกพี่ตีเอาพวก
เล่นดีมากพี่ตีเล่นดีมาก
ตายพี่ตีตาย
เล่นดีมากพี่ตีหลบดีมากดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
โอ้น้ำหกแตก
พี่ตีเล่นสวยจริงว่ะพี่ตี
ชุบ
เมื่อกี้พี่น่าจะวิ่งไปแล้วก็แบบ ใส่ลุงอ่ะแล้วลุงก็เรียบร้อยโดน
เสียกเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
อ้าว
เอาอะไรอ่ะ
เรียบร้อยนะโดนนะ
เอามีอะไรอ่ะ ก็พี่ตีผมก่อนอ่ะ
บูเนี่ยไหมบูเนี่ย
มึงพูดหัวกูเหรอเจ๋
ไม่ใช่
พี่ตีตีพี่ตีตีพี่
พี่ตีตีกูแล้วเขาบอกกูเสือกเลยอะไร
ไม่พี่เตรียมตัวเลย20ใบพี่จุกอะ
อะไรเต็มตัวอะไร
อ้าวกลัวไหมพี่จุกกลัวไหม
ไม่กลัวแต่ว่าวอกูไม่มีตอนนี้เดี๋ยวค่อยวอก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ก็วอ
มีแต่ห้ามไลฟ์
ให้พี่เป็นไลฟ์คนเดียว ได้ไหมถ้าเป็นแบบนั้นได้ไหม
ไม่ต้องไลฟ์เลยกันหมดเลยก็ได้ถ้างั้น
ไม่มีใครรู้ด้วย
ไอ้ขวามือขวามือ
มันซ่อมไม่ได้
เขาโดนแบบซี่สวัสดีครับคนเร็วมาแล้ว
แต่รถเราถึงแล้วเว้ยรอบนี้
ท่อบักท่อบักตอนนี้
เอ้ยรู้แล้วเป๊ปเอาแล้วสอนแล้วเว้ย
สอนจระเข้ว่ายน้ำอีกแล้ว
เออเหี้ยเป๊ปชอบสอนเว้ย
พี่ mark สีส้มไกลป่ะ ดีจีเหรอ
ก็เขาขอ22ก่อนใช่ไหมเขาบอกเขาขอ22ใช่ไหมเมื่อกี้
แต่พี่ตีให้21
ไม่เขาขอ22ไว้ใช่ไหมถูกไหมแล้วเขาไล่ตีกูแล้วกู
แวะดูร้านแดงดิแวะดูร้านแดงดิ
ได้999
ประมาณ10 นาทีครับ
แอบมองเธอเมื่อยามหลับไหลเอ้ยไปดิ
ไม่เอา
เอ้า
สด
อนุสาวรีย์ชัยนี่คือที่มันเป็นวงเวียน
กลมๆใช่ครับใช่ครับ
วงเวียนใหญ่
เคยไปปะพัด
อนุสาวรีย์ชัยกับวงเวียนใหญ่คือที่เดียวกันไหม
ไม่ใช่
คนละอันคนละอัน
ไม่อนุมันจะเป็นนี่มันจะเป็นวงเวียนแบบว่า
มีรูปปั้นป่ะพี่
เขาไม่เขาจะเป็นรูปปั้นวงเวียนแบบวงกลมใหญ่เฉยๆไม่ใช่วงเขาไม่ได้วงเวียนที่กูไป
อนุสาวรีย์ผมนานๆทีผ่านแต่ไอ้วงเวียนใหญ่แต่ก่อนผ่านบ่อย
กูไปบ่อยเพราะว่ากูไปนั่ง BTS ที่นั่นเนี่ยแต่เวลาไปกรุงเทพไปหาเพื่อนอะไรเงี้ยช่วงนั้นไม่มีรถไม่ได้ไปเองไม่นั่งแก๊ปเลยไม่มี
เอ้ยอันนี้ไม่ได้ ไปสีส้มดีจีแล้วกัน เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะ
ดีจีอันเนี้ยตรงปั๊มเลย
อ๋อ
มึงนี่รู้พิกัดนะไอ้เหี้ยมึงอย่าบอกว่าไม่รู้นะกูรู้
ไม่รู้ไม่รู้
ปล่อยเขาวัดก่อนดิปล่อยเขาวัดก่อนปล่อยเขาวัดก่อน
ว่ารู้พิกัดว่ารู้พิกัด
เฉพาะ stream อยู่
มาดิมาดิ
มาดิเหี้ย
มาดิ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 เดี๋ยวขอไปตีก่อนดิเดี๋ยวขอไปตีก่อนดิขอไปตีก่อนดิมาดิ
ต้องช่วยบอสเราไหมเนี่ยพี่
ปล่อยเลยพี่จุกไหว
มาดิ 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 มาดิ
เอาเดี๋ยวดิเอาเดี๋ยว
รถเหรอรถเหรอ
พี่จุก50,000ลุงรับไหมครับลุง
เอาเลยอะ
พี่จุก50,000นะผม
มาไอตี50,000
ได้ครับได้ครับ
โอ้
มา
เรียกอะไรครับลุง
341
โง่ชิบหาย
ต่อไปเป็นผมคนเดียวเลยได้ไหมพี่ผมคนเดียวเลย อาตีอาตี ก็มาดิ
มาดิ
โอ้โหมาดิโอ้โหไม่เคยหวั่น
ไม่เคยหวั่นเหรอคุณเวทีกูมีแค่นี้ทำไมอ่ะ
แก้มือเปล่าแก้มือเปล่า
พี่จุกกับลุงได้ไหม
แก้มือ
แก้มือเปล่าแก้มือเปล่าแก้มือเปล่า
เหี้ยอะไรเวทีกูมีเท่านี้มึงขึ้นมาได้ก็มาวะ
มาดิมาดิ
เวทีกูมี มาดิ
มาดิกูฆ่า
ไม่เอานะ
ได้ใจเหรอเมื่อกี้ได้เรือแล้วได้ใจเหรอ
ได้ใจอยู่แล้ว
ได้ใจเหรอได้กำไรไม่ไหว
50,000เป้า
อะไรนะ
50,000เป้า50,000เป้า
ได้ครับลุง50,000
ได้ใจเลยทำไมเวทีกูมีเท่านี้
50,000ว่ะพี่จุกอีก50,000ว่ะ
พี่จุก50,000นะรอบนี้50,000พี่อย่างโง่ดิพี่
มาดิมาดิเก่งจริงเก่งจริงก็
ขึ้นไปให้เขาตีไหม
มาดิ มาดิเก่งจริงก็มี
โอ้โอ้
มาดิ
ตีดิมึงตีดิพี่
เวทีกูอ่ะเวทีของกูทำไมเวทีกูมีเท่านี้
ไว้ตี
มาดิมาดิ มาดิ
กูเสียวโดนหัวจัดเลย พี่จุก50,000นะพี่จุกเอาให้หน่อยเอาให้หน่อย
กูเอาให้เดี๋ยวกูเอาให้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาให้หน่อย
กูจะได้แล้วทำไมกูจะได้แล้วทำไม
เอาเลยตี
อะไร
สวย
อะไรเน้นจับอะไรลิโมซี่
สวย
เน้นจับเหรอ
สวยพี่จุกเอาให้หน่อย50,000
ไอ้ลิโมซี่บ้านนาเน้นจับเลยเหรอไอ้สัสไอ้ลิโมซี่
สวย
อะไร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 ไอ้ลิโมซี่อะไร อะไร ไอ้ลิโมซี่
ได้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ไปลงมาเดี๋ยวเจอกันแน่
50,000กู พี่จุกเอา50,000
อะไรอะไร
โอ้
ลิโมซี่อะไร
เรียกว่าพี่จุกนี่แหละคนที่จะตายสวย โอ้ ทั้งวันน่ะอย่างเงี้ย สวย สวยวัดวัดวัด สวย
หนึ่งเสาวัดกันหนึ่งเสา
สวยโอ้วัดกันข้างล่างเลยได้ไหม
ตีวัดไปเลยตีวัดไปเลย
ข้างล่างเลยได้ไหม
ตีวัดไปเลย
โอ้
ไอ้จุกไอ้ควาย
341 341 341
เรียกอะไรนะครับ
341 341
ที่ผมยอมไม่ได้ว่ะไปแก้แค้นให้พี่จุก
โง่แม่งต้องบอกไอ้ควายเหี้ยแกมี
ฟรีมันต้องฟรีเนี่ย
เหี้ย
ตังกูหมดเพราะพี่จุก
โง่ เล่นอย่างโง่มึงเอาไปเถอะไอ้สัตว์มึงเอาไปตัวเนี้ยเล่นโง่จริงเล่นโง่จริง
เหี้ย ผิดที่ไว้ใจเหี้ย
ให้ได้อยู่แล้วให้ได้อยู่แล้ว
ผิดที่ไว้ใจ
เอ้าไอ้สัตว์แตงไอ้เหี้ยมึงดูเขาเล่นดิไอ้เหี้ย
ก็พี่ก็ เหี้ย100,000
ไอ้มึงล่าเขาดิมึงล่าเขาดิมึงไปล่าเขาดิ
เหี้ยอันขวามา
เฮ้ยร้านกี่โมงอย่าลืมด้วย
แจ้งเขารู้พิกัดอีก10 นาทีพี่แต่ไม่น่าถึงละ5 นาทีละ
ฮะ